งามโชคเขาไม่กลัวรถนะครับแต่แม่วาดเขาก็จะแบบ เสียวๆนิดนึงนะฮะ ตบหัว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  เนี่ย สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole FC Thailand ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ควานจิ๋วครับผม ควานจิ๋วน้องเวียครับผมน้องเวียซุปเปอร์เทน รับหน้าที่ พาสองแม่ลูกไป กินหญ้าที่ป่านะครับ <laughs> โอ้ จะบู
โอ้รถมาไหม
ดู เอาเข้าก่อนเข้าตรงนี้ก่อน เข้าตรงนี้เอา หันหน้ามาหันหน้ามาสิหันหน้ามาอย่างนี้ หันหน้ามาหันหน้ามาอย่างนี้ ครับผมไปต่อ ไปจังใดเนี่ยเอา จะเอาช้างไปได้ไหมเนี่ย ดู มันไม่ใช่ธรรมดาด้วยนั่นสีแลนไปส้นรถเขาเด่น น้องเวียจะเอาช้าง ข้ามน้ำไปได้ไหมครับ ว่าจะปล่อยให้น้องเวียเอาไปคนเดียวนะจะไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมนี่ ฮะ ไปคนเดียวไปได้ไหม ไม่รู้ <laughs> ลองดูก่อนนะ เพราะว่าไม่รู้นี่คือว่าเราไม่สามารถรู้ได้ล่วงหน้านะครับว่า จะเป็นอะไร <laughs> ว่ายังไงนะ ต้องลองอย่างเดียวนะครับผมควานใหม่ต้องลองอย่างเดียว นานๆนานๆเขาจะได้ขึ้นบังคับแม่วาดนะ แต่ถ้าแม่วาดคนเดียว ไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ไอ้ตัวป่วนเนี่ย พาแม่วิ่งด้วยนะเนี่ย <laughs> ไปต่อ แวะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะฮะ แวะกินหญ้าข้างทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูงามโชคนะครับผม งามโชค อยู่ตรงนั้นนะฮะ พอคุณแม่มาถึงนี่แล้วนะ แม่มาถึงนี่แล้วงามโชคยังไม่มานะ วิ่งวิ่งหางชี้เลยเอา <laughs> โอ้ย หางสี่เลยนะ นี่เห็นไหมตอนนี้เขาติดแม่เขามากเลยนะครับ เราพาเขาไปไหนเขาก็ไปด้วยหมดเลยเขาติดแม่เนาะ แม่พาไปไหนก็ไปด้วยหมดติดแม่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อตกมันเนาะ คุณพ่อตกมันก็ไม่ค่อยได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับคุณพ่อครับ จัมโบ้ทำอะไรอ่ะ จัมโบ้ มันสาบปลาเขาด้วยนั่น ขึ้นมา โบ ลงไปทำไมสะเขาทำน้ำประปา ขึ้นมาตรงนี้เลย ขึ้นมา ไหนล่ะ ยี พอดีคนใส่น้ำประปาก็จัมโบ้ลงไปอาบเลยเด้อครับพี่น้อง <laughs> ไปเดินออกตรงนี้เดี๋ยวมันเหยียบตะปู แป๊บนึง อย่างพ่อใหญ่
ใครมึง
ใครเอาเป็นพระเอกได้นี่เอา
เออเนี่ยว่าพระเอกเนี่ย
เอาพ่อใหญ่ใช่ครับผม
พระเอกโอ้
พ่อใหญ่ใช่
ย
อันสร้างน้อยสิลักป่าแล้วพ่อใหญ่ใช่นั่นเบิ้งนั่นสิลักป่าแล้วนั่น
เอ
อุ้ย้อุ้ย
ยมันจะกินยังไง
อุ้ยสิเอาป่า
มันจะรักปลาบ่
เมียนนั่น
ตาย
ไปแล้วนั่นไปแล้ว <laughs> งามโชคสงสัยนะครับอุ้ยอุ้ย งามโชคสงสัยว่าในรถมีอะไรหรือเปล่านะ มีของกินหรือเปล่านะ ที่ไหนได้เป็นปลาครับได้กินปลา เบีย ไปทางนู้น ไปทางนู้นทางนี้มัน ไปลงซอยนู้น ซอยนี้ไม่ลงหรอกขยะเยอะ คนเขา เอาขยะมาทิ้งครับผมมันไม่ใช่ที่ทิ้งขยะหรอกแต่เขาเอาขยะมาทิ้ง กลัวช้างเราเดินไปหยิบ ของ สกปรกของแบบเศษ พวก สารเคมีอะไรเงี้ย หยิบแล้วก็คว้าใส่ปากเนาะ เรามองไม่ทันแล้วก็เขาก็จะอาจจะเป็นอันตรายนะครับ หลบก่อน นี่ หลบก่อนวะ หันหน้าออก หันหน้าใส่รถนะลูก อย่างนั้นแหละ งามโชคเขาไม่กลัวรถนะครับแต่แม่วาดเขาก็จะแบบ เสียวๆนิดนึงนะฮะ ตบหัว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  แน่ เฮ้ยโชค <laughs> จอดเฮานิ่งเฮ้ เฮามา ไป โอ้ย ไปต่อ <laughs> พาแม่วิ่งเนาะ หมอนี่ไม่ธรรมดาได้ดิไม่ได้ย่านรถเลยดิ เอ๊ะ อะไร เฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ด พี่น้องเอ้ยได้เฮ็ด งามโชคจะพาแม่ ตื่นแล้ว น่ารักจริงๆนะครับงามโชคเนี่ยนะ เก่งด้วยนะฮะ โอ้ลมเย็นนะฮะลมเย็นมาแล้ว นั่นนั่นนั่น ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะวิ่งปาดหน้าปาดหลัง สายปาดนะ <laughs> เวลาพ่อโอเล่เขาปกตินะเวลาพาเดินเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะปาดคุณพ่อเขานะฮะ เดินเบียดซ้ายเบียดขวา สกัดหน้า <laughs> นะ น่ารักไปอีกแบบเนาะช้างน้อย เหมือนเขา รู้ภาษาดีนะ เขาก็ แสดงอาการบ่งบอกถึง ความสุขของเขานะครับ อู้ อ้าวฝั่งนี้แหละ นี่เส้นนี้ก็เป็นเส้นประจำที่ เราข้ามนะแต่ว่าจะมี รถเวลารถ เขาเข้ามานะ เอาทรายครับก็จะติดประจำตรงนี้ อะไร หญ้าสูง ไปกินน้ำก่อน ไป เน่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  รถ ไม่ รถเขาดิ ดูโชคไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ เบิ้งนั่น ไปเลย นี่ ไป ถึงท่าน้ำแล้ว อ๋อ <laughs> ให้กินน้ำเด้อ ไม่ได้ให้มาเล่นน้ำเด้อ จัมโบ้ก็กินน้ำนะฮะ อิ่มแล้วบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว รอโชคก่อน โชคอื้ออยู่ เออ นั่น โชคอื้ออยู่ <laughs> นี่ นี่ <laughs> นี่ยังนี่ ฮะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไรนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดานะโชคนะ เออ เออ ไปทางนี้ต้องเวีย ไปทางนี้ ตรงนี้ข้ามไม่ได้ ลึก งามโชคข้ามไม่ได้ ไปนู่น ไปตรงนู่น ไปเลย เลาะข้างฝั่งไปเลยลูก เลาะข้างฝั่งไปเลย โอ้ จะรอดหรือไม่รอดนี่ เอาช้างข้ามน้ำนี่ <laughs> น้องเวียนี่ <laughs> สองแม่ลูกจอมป่วนนะครับผม น้องเวีย น้องเวียจะพาช้างข้ามน้ำได้หรือเปล่านะครับ รอติดตามชมนะครับผม <laughs> ไป <laughs> เมื่อกี้ก็ชน วิ่งไล่ชนรถหกล้อดำฮะ งามโชคอะนะ ไล่จัมโบ้ครับ ไล่จัมโบ้ จัมโบ้อย่ามาใกล้นะ แม่เขานะ แน่ เรือ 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 โอ้ย อยากขี่เรือข้ามน้ำหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไม่ไหวแล้วอย่างงี้ ไม่ไหวแล้ว คุณพ่อต้องไปคุมช่วยแล้วครับผม พ่อต้องไปคุมช่วยแล้ว อย่างนั้นข้ามน้ำไม่ได้หรอกครับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ